สวัสดีค่ะ มีบัตรอนุญาตไหมคะ เอ่อ ไม่มีครับ ถ้าอย่างนั้นต้องไปติดต่อที่สำนักงาน มาดูขั้นตอนต่างๆกันเลยค่ะ การขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการบุคคลธรรมดา เฉพาะบุคคลที่เป็นเจ้าของรถยนต์บรรทุกที่เข้ามาประกอบการเกี่ยวกับขนส่งสินค้า เอกสารที่ต้องเตรียม หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาเอกสารที่แสดงว่าเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งออกให้โดยหน่วยงานของรัฐ พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ กรณีนิติบุคคลจะต้องใช้ หนึ่ง สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนของกระทรวงพาณิชย์ที่ออกให้ไม่เกิน หก เดือน พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง สอง สำเนาทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มของกรมสรรพากร พพสองศูนย์ ถ้ามี พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง สาม หนังสือรับรองตัวอย่างลายมือ ชื่อกรรมการผู้มีอำนาจในนามของผู้ประกอบการจำนวน สาม ตัวอย่าง พร้อมประทับตาสำคัญ สี่ ค่าธรรมเนียมบัตรอนุญาต สอง ปี สองร้อย บาท ต่อบัตร และไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ขั้นตอนขอมีบัตรอนุญาตมี สอง กรณี หนึ่ง กรณีนิติบุคคล สอง และกรณีบุคคลธรรมดา กรณีนิติบุคคลจะต้องมี หนึ่ง หนังสือขออนุญาตทำบัตรต้องระบุชื่อ สกุลตำแหน่งกรณีรถให้ระบุหมายเลขทะเบียนรถด้วยคำลงท้ายหนังสือ สอง แบบขอบัตรอนุญาตบุคคลหรือรถผ่านเข้าออกเขตศุลกากรการท่าเรือแห่งประเทศไทย สาม กรณีทำบัตรบุคคลจำเป็นจะต้องใช้บัตรประชาชนของผู้ขออนุญาตค่ะ กรณีทำบัตรรถแนบสำเนาทะเบียนรถ รายการเสียภาษีรถล่าสุด หน้ารายการจดทะเบียน เจ้าของรถ ถ้าอยู่ในระหว่างเช่าซื้อ ให้แนบสำเนาสัญญาเช่าซื้อ พร้อมลายเซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ ขั้นตอนการขอมีบัตรอนุญาต กรณีบุคคลธรรมดา จะต้องมีผู้ถือกรรมสิทธิ์รถเป็นผู้ขออนุญาต บัตรประจำตัวประชาชน เจ้าของของรถ สำเนาทะเบียนรถ หน้ารายการจดทะเบียนรถ หน้าเจ้าของรถ รายการเสียภาษีรถล่าสุด ถ้าอยู่ในระหว่างการเช่าซื้อ ให้แนบสำเนาสัญญาเช่าซื้อด้วย พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องด้วยค่ะกรณีทำบัตรบุคคลให้กับคนขับรถบรรทุก บัตรประจำตัวประชาชนของคนขับรถบรรทุก หนังสือนำขออนุญาตทำบัตรต้องระบุชื่อ สกุลตำแหน่ง กรณีรถให้ระบุหมายเลขทะเบียนรถ พร้อมลงท้ายหนังสือ ทั้งนี้บุคคลที่ลงนามในหนังสือ และแบบของกทท.ต้องเป็นบุคคลเดียวกัน แบบขอบัตรอนุญาตบุคคล หรือรถผ่านเข้าออกเขตศุลกากรการท่าเรือแห่งประเทศไทย แบบที่หนึ่ง แนบท้ายประกาศนี้ กองรักษาความปลอดภัย ฝ่ายบริหารงานสนับสนุน ท่าเรือกรุงเทพ ขอขอบพระคุณค่ะ